ล่มนี้นะคะ
ไหบ้านเชียง อ๋อ
โอเค อ่า
เมื่อห้าพันปีก่อน มีหมู่บ้านหนึ่งชื่อว่า บ้านเชียง
บ้านเชียร์
ที่บ้านเชียงมีผู้คนอาศัยอยู่หนาแน่น
อือฮึ
ชาวบ้านที่นี่ฉลาด สามารถผลิตเครื่องมือเครื่องใช้ได้หลายอย่าง จนเป็นที่นิยมและเลื่องลือไปไกล ไหดินเผาเป็นสินค้าอย่างหนึ่งที่ผู้คนชื่นชอบและนิยมซื้อไปใช้
อือฮึ
โดยเฉพาะไหจากช่างเขียนลายกลางตลาด แต่ระยะหลังไหของช่างเขียนลายขายไม่ดี ลายไหบิดเบี้ยวไม่สวยงาม มิหนำซ้ำบางวันเมื่อตื่นขึ้นมาช่างเขียนลายเห็นไหตกแตกกระจายเต็มพื้นโรงปั้นเขาทุกข์ใจมาก ถ้าวันไหนแม่ค้าในตลาดมีเรื่องพูดคุยสนุกสนาน ลายไหจะสดใสและดูเหมือนอารมณ์ดี วันไหนแม่ค้าในตลาดมีเรื่องเศร้าเล่าสู่กันฟัง ลายไหจะมีสีหม่นหมอง
อืม
คล้ายหมองเศร้า วันไหนแม่ค้าทะเลาะ